สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สิบสอง สามัญปี ห้าแปด นะครับ โจทย์ข้อนี้แต่งมาน่ากลัว แต่ว่านักเรียนลองตั้งสติ แล้วลองหัดทำไปพร้อมๆกันนะครับ โจทย์บอกว่าแก๊สหุงต้มถังหนึ่งประกอบด้วยโพรเพนและก็บิวเทนนะครับ ซึ่งซึ่งมีเศษส่วนโมลของโพรเพนเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดหก นะครับ และมีมวลรวมของแก๊สก็คือโพรเพนกับบิวเทนเนี่ยรวมกันแล้วได้ สี่สิบเก้าจุดหก กิโลกรัม เมื่อเผาไหม้แก๊สหุงต้มในถังนี้อย่างสมบูรณ์จะได้คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ จะได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กี่กิโลกรัมกันแน่นะครับ คนทำข้อนี้ได้นะครับ ต้องเข้าใจปริมาณสารสัมพันธ์จริงๆเนาะ แล้วก็ต้องเป็นคนที่คิดเลขเร็วระดับหนึ่งเลยแหละนะครับ โดยส่วนตัวเต้ เต้บอกตรงๆนะครับ เต้ทำครั้งแรก เต้ทำไม่ทันในสองนาทีครับนะฮะ แต่ว่าลองดูนะ เดี๋ยวเฉลยไปพร้อมๆกันนะครับ ใครมีวิธีอื่นเฉลยได้ไวกว่านี้ ลองคอมเมนต์บอกไว้ก็ได้ เผื่อเป็นประโยชน์ให้ตัวเต้ด้วยนะครับ มานะครับ ตอนแรกเนี่ยพอผมอ่านโจทย์เสร็จเนี่ยผมเข้าใจอย่างนี้นะครับว่ามันมีถังแก๊สอยู่ใบหนึ่งแหละเนาะ จริงๆถังแก๊สมันก็ควรจะวาดได้ดีกว่านี้ แต่ผมวาดแค่นี้ก็พอนะครับ ถังแก๊สตัวนี้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยโพรเพน ซี สาม เอช แปด นะครับ กับบิวเทนเนี่ย ซี สี่ นะครับ ซี สี่ เอช สิบ ตามผมทันนะครับ โพรเพนกับบิวเทนเนาะ แต่ผมไม่รู้ว่าโพรเพนเนี่ยกี่โมล บิวเทนเนี่ยกี่โมลนะครับ เพราะฉะนั้นนะด้วยความที่ผมไม่รู้ ผมก็ติดเอาไว้ว่าสมมุติว่าโมลรวมนะครับของแก๊สทั้งหมดเนี่ยมีค่าเท่ากับ x แล้วกันนะครับ ทีนี้พอโมลรวมของแก๊สทั้งหมดมีค่าเท่ากับ x เนี่ย โจทย์น่ารักนิดนึงนะครับ โจทย์บอกมาว่าเฮ้ย โพรเพนเนี่ยนะครับมีเศษส่วนโมลเท่ากับ ศูนย์จุดหก นักเรียนยังจำสูตรเศษโมล เศษส่วนโมลได้ไหมนะครับ เศษส่วนโมลของแก๊สอะไรก็ตาม เช่นถ้าผมอยากรู้เศษส่วนโมล อันนี้คือจริงๆเวลาผมทำนะ ไอ้ประเด็นเหล่านี้ผมคิดในใจ ผมจะทดเฉพาะตรงนี้เท่านั้น อันนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเฉยๆนะครับ ก็คือเศษส่วนโมลของแก๊สโพรเพนนะ ซี สาม อ้าวปากกาผมเจ๊งไปแล้วนะครับ ซี สาม เอช แปด เนี่ยมันจะเท่ากับการเอาโมลของแก๊สโพรเพน ซี สาม เอช แปด ส่วนด้วยโมลรวม ซึ่งก็คือตัว x ที่เราสมมุติกันเอาไว้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมอยากรู้โมลของแก๊สโพรเพน ผมก็เอา x ไปคูณกับเศษส่วนโมลของโพรเพน ซึ่งโพรเพนโจทย์น่ารักนะ เศษส่วนโมลเนี่ยเขาให้มาแล้วคือ ศูนย์จุดหก เพราะฉะนั้นถ้าผมอยากรู้โมลของโพรเพนที่อยู่ในถังใบนี้ ผมก็แค่เอา x ไปคูณกับ ศูนย์จุดหก ถูกไหมครับนะตรงนี้ผมก็รู้แล้วว่าโอเคนะนะครับโพรเพนเนี่ยมันก็จะต้องมีจำนวนโมลเท่ากับ ศูนย์จุดหก x นะครับ ตรงนี้ผมอธิบายให้ฟังเผื่อใครยังไม่เข้าใจเศษส่วนโมลนะครับนะถ้าคุณไม่เข้าใจก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับ เพราะว่าเศษส่วนโมลนานๆมันถึงจะได้ใช้สักทีหนึ่งผมก็เข้าใจเหมือนคุณนั่นแหละครับนะแล้วก็ตัวต่อไป บิวเทนนักเรียนยังจำกฎอีกข้อได้ไหมเศษส่วนโมลเนี่ยรวมกันแล้วจะต้องได้หนึ่งพอดีนะครับเศษส่วนโมลโพรเพนกับเศษส่วนโมลบิวเทนนะครับรวมกันแล้วต้องได้หนึ่งพอดีอ่ะผมเขียนไว้ให้เศษส่วนโมลโพรเพน ซี สาม เอช แปด บวกด้วยเศษส่วนโมลบิวเทน ซี สี่ เอช สิบ เนี่ยนะครับรวมกันแล้วต้องได้หนึ่งพอดีเพราะฉะนั้นถ้าเศษส่วนโมลโพรเพนเป็น ศูนย์จุดหก เศษส่วนโมลบิวเทนก็ต้องเป็น ศูนย์จุดสี่ แล้วเราก็ใช้ทฤษฎีทำนองเดียวกันถ้าคุณอยากรู้โมลของบิวเทนผมคงไม่ต้องแก้สูตรนะครับถ้าคุณอยากรู้โมลของบิวเทนคุณก็แค่ย้ายโมลรวมไปคูณกับ ศูนย์จุดสี่ แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นผมรู้แล้วครับว่าโมลของบิวเทนเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดสี่ คูณด้วย x ก็คือโมลรวมนะครับแต่ว่าถ้าผมเอา ศูนย์จุดหก คูณ x กับ ศูนย์จุดสี่ คูณ x ผมก็จะยังไม่ได้อะไรผมเอา ศูนย์จุดหก คูณ x เนี่ยก็คือผมจะได้โมลโพรเพนมานะครับผมเอาไอ้โพรเพนมาแล้วก็ ศูนย์จุดสี่ คูณ x เนี่ยก็จะได้แค่โมลบิวเทนมาแต่ว่าโจทย์เนี่ยดันบอกแก๊สผสมเนี่ยในถังเนี่ยสองตัวเนี้ยผสมกันแล้วเนี่ยโจทย์ดันบอกมาเป็นกิโลบอกมาเป็นน้ำหนักเพราะนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคิดเป็นกรัมดูนะครับก็เอาตรงนี้นะครับไปคูณกับ เอ็ม ดับเบิลยู ถูกไหมโมลคูณด้วย เอ็ม ดับเบิลยู มันก็จะได้กรัมคาร์บอนตัวละสิบสอง สิบสอง สาม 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 สิบสองคูณสาม สามสิบหก สามสิบหกบวกกับอีกแปดเป็น สี่สิบสี่อ่านะครับอย่าเพิ่งรำคาญผมซะก่อนนะผมคิดเลขช้านะครับคาร์บอนตัวละสิบสอง สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกสิบเป็นห้าสิบแปดนะครับเพราะฉะนั้นโอเคละถ้าผมอยากได้กรัมของโพรเพนผมก็แค่เอา ศูนย์จุดหก x เนี่ยคูณกับ สี่สิบสี่ เข้าไปและถ้าผมอยากได้กรัมของบิวเทนผมก็แค่เอา ศูนย์จุดสี่ x เนี่ยนะครับคูณกับ ห้าสิบแปด เข้าไปหลังจากนั้นผมก็จะได้กรัมของโพรเพนมาแล้วผมก็จะได้กรัมของบิวเทนมาแล้วแล้วเอาสองตัวนี้แหละมาบวกกันมันก็จะต้องได้ สี่สิบเก้าจุดหก กิโลพอดีใช่ไหมครับเพราะนั้นมาลองดูนะครับเอาก้อนนี้นะ เอาก้อนนี้นะครับกับก้อนนี้นะมารวมกันมันจะต้องได้ สี่สิบเก้าจุดหก พอดีนะครับแต่อย่าลืมนะ สี่สิบเก้าจุดหก นี่เป็นกิโลอยู่คุณต้องทำเป็นกรัมซะด้วยนะครับเพราะหน่วยตรงนี้มันเป็นกรัมเนาะนะครับลองดูนะครับ ศูนย์จุดหก คูณกับ สี่สิบสี่อ่าลองคิดเลขกันเนาะนะครับ ศูนย์จุดหก คูณ สี่ สี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ ทด สอง หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เป็น ยี่สิบหกจุดสี่ x นะครับกับไอ้ตรงนี้อ่าแปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สาม สองอ๋อตั้งสองก่อนทดสามนะครับ สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สอง สองจุดอ่าเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็เป็น x บวกกันนะครับแล้วก็รวมกันเสร็จมันจะต้องมีค่าเท่ากับ สี่สิบเก้าจุดหก นะครับคูณด้วยสิบยกกำลังสามแน่นอนต้องยกกำลังสามด้วยนะมันจะได้เป็นกรัมไงถูกไหมครับมันจะได้เป็นกรัมเนาะเพราะนั้นอันนี้กับอันนี้บวกกันอ้าวอันนี้ได้สี่สิบ หก เจ็ด แปด ฮะผมคิดอะไรผิดหรือเปล่าเดี๋ยวนะแปด สี่ แปด สี่ สาม สอง สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอ๋อตรงนี้เป็นเลขสามสิครับเอ้ารวมกันตรงนี้มันได้ สี่สิบเก้าจุดหก x พอดีนี่เท่ากับ สี่สิบเก้าจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังสามก็แสดงว่า x ก็คือ สิบ ยกกำลังสามสิงั้น x คือ หนึ่งพัน ครับตอนนี้เรารู้แล้วเอ้าว่า x คือ หนึ่งพัน นี่ ถ้า x คือ หนึ่งพัน ก็แสดงว่านะครับจำได้ไหมเมื่อกี้เราบอกว่า ศูนย์จุดหก คูณ x มันคือโมลของโพรเพนกับ ศูนย์จุดสี่ คูณ x มันคือโมลของบิวเทนก็แสดงว่าเขาใส่โพรเพนลงไปหกร้อยโมลกับใส่บิวเทนลงไปสี่ร้อยโมลนี่อ่าเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็จะรู้ว่าโอเคนะ โมลแต่ละตัวเป็นเท่าไหร่ แล้วพอผมรู้อย่างนี้ผมก็กินเวลาไปเยอะแล้วเห็นไหมนี่ขนาดทำแบบเอาเร็วๆแล้วนะเนี่ยกินเวลาไปเกือบหกนาทีเห็นไหมครับเพราะนั้นผมไม่มีทางเลือกแล้วถ้าผมอยากจะรู้ว่าเกิดคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่ผมก็คงจะต้องเขียนปฏิกิริยาสันดาปแบบลัดๆนะครับเพราะว่าผมทำเองในห้องสอบกว่าจะได้แบบนี้มาเนี่ย นะเลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันแหละนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะแต่ผมเนี่ยพอจำได้ตอนครูเขาสอนผมเนี่ยเขาสอนว่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอนเวลาเอามาเผากับออกซิเจนเนี่ยสัมประสิทธิ์หน้าออกซิเจนเนี่ยมันจะเป็น x บวกด้วย y ส่วนสี่ถูกไหมครับแล้วเกิดปฏิกิริยากลายเป็น x คาร์บอนไดออกไซด์บวกด้วย y ส่วนสองน้ำผมเนี่ยจำสิ่งเนี้ยที่ครูเขาสอนผมมาได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้ว่าอ้าวงั้นก็แปลว่าถ้าผมอยากรู้แค่คาร์บอนผมก็ไม่ต้องดุลหมดก็ได้นี่ใช่ไหมครับเช่นถ้าผมรู้โมลโพรเพน ซี สาม เอช แปด แล้วผมอยากรู้โมลคาร์บอนเลยสัมประสิทธิ์หน้าคาร์บอนมันก็ต้องเป็นสามเท่าของไอตัวนี้อยู่แล้วถูกไหมครับเพราะนั้นถ้าเรามีตัวนี้อยู่เท่าไหร่นะเมื่อกี้นะหกร้อยโมล ใช่ไหมครับตรงนี้ก็ต้องเป็นสามเท่าหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หนึ่งพันแปดร้อยโมลอันนี้ผมรู้โมลตัวนี้เลยแล้วก็ตัวต่อไป ซี สี่ เอช สิบ เห็นไหมครับเกิดปฏิกิริยาเผาไหม้นะครับก็แสดงว่าสัมประสิทธิ์หน้า ซี โอ ทู มันก็ต้องเป็นสี่สิถูกไหมครับเพราะว่าดูสัมประสิทธิ์มันเป็น x กับตรงนี้มันเป็น x ไงใช่ไหมครับเพราะนั้นตรงนี้ผมก็รู้เลยว่าเอ้าก็ถ้าเอาตัวนี้มาสี่ร้อยเห็นไหมครับเอาตัวนี้มาสี่ร้อยนะครับตรงนี้ก็ต้องเป็นสี่เท่า สี่ สี่ สิบหก หนึ่งพันหกร้อยโมลผมก็รู้แล้วว่าโอเคนะตอนนี้คาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการเผาไหม้โพรเพนเนี่ยมันคือ หนึ่งพันแปดร้อย โมลกับการเผาไหม้บิวเทนอีก หนึ่งพันหกร้อย โมลเอาสองส่วนนี้มารวมกันนะครับเอาโมลเนี่ยมารวมกันเลยไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าโจทย์ถามเป็นกรัมไงโจทย์ถามเป็นกิโลกรัมก็เอา หนึ่งพันแปดร้อย กับ หนึ่งพันหกร้อย มาบวกกันได้ เท่าไหร่ครับได้ สามพันสี่ร้อย โมล นะครับได้โมลคือ สามพันสี่ร้อย โมลนะถูกเนาะนะครับสิบเป็น สามสิบหกอ่าโอเค สามพันสี่ร้อย โมลแล้วก็เอาโมลเนี่ยมาคูณด้วย เอ็ม ดับเบิลยู ซี โอ ทู เนี่ยผมจำ เอ็ม ดับเบิลยู ได้มันเจอบ่อยก็คูณ สี่สิบสี่ เข้าไปผมก็จะได้ กรัมของ ซี โอ ทู มาแต่โจทย์ไม่ได้ถามเป็นกรัมนะครับโจทย์ถามเป็นกิโลก็ต้องเอาตรงนี้หารด้วย หนึ่งพัน ถูกไหมลูกหนูก็จะได้นะครับคำตอบออกมาเป็นกิโลกรัม ซี โอ ทู นั่นเองนะครับแล้วเวลาที่มันน้อยผมก็ไม่มีเวลาทำนานขนาดนั้นนะครับผมก็เอาพันเนี่ยกับ สามพันสี่ร้อย เนี่ยมาตัดกันก่อนตรงนี้ก็จะได้จุดนะครับกลายเป็น สามจุดสี่ สามจุดสี่ ก็กันเองผมปัดเป็น สาม ไปเลยนะครับจะได้คิดเลขง่ายขึ้นนะครับสาม สี่เนี่ยสิบสองนะครับสาม สี่ สิบสองทดหนึ่ง สาม สี่ สิบสองนะครับก็เป็น สิบสาม มันต้องได้ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าเลยหนึ่งร้อยสามสิบ กว่าไปนิดนึงนะครับเพราะนั้นใกล้เคียงหนึ่งร้อยสามสิบที่สุดแต่ไม่ใช่หนึ่งร้อยสิบนะหนึ่งร้อยสิบเนี่ยมันไม่ได้มันต้องหนึ่งร้อยสามสิบกว่านั่นแหละก็ถ้าให้ผมเดาผมก็จะเดาขอไข่นะครับถ้าผมเดานะผมจะเดาขอไข่เพราะว่าผมเป็นคนคิดเลขที่ไม่เร็วนะครับผมเป็นคนคิดเลขช้านะครับเพราะนั้น กิโลกรัม ซี โอ ทู ก็เดาขอไข่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหก แต่ว่า อย่าไปประมาทเลยอันนี้เดี๋ยวผมโชว์คำนวณกับเครื่องคิดเลขให้ดูอีกทีนึงนะครับก็จะเป็น สามจุดสี่ นะครับคูณด้วย สี่สิบสี่ ได้เท่านี้เนาะแล้วก็เห็นไหม สามจุดอ๋อได้เท่านี้ไม่ต้องหารพันแล้วเนาะมันก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหก กิโลจริงๆ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหก กิโลนะครับเสร็จเรียบร้อยก็มั่นใจ สิบสอง ตอบขอไข่แน่นอนแต่ใครที่มีวิธีเฉลยที่สั้นกว่านี้กระทัดได้ใจความกว่านี้ลองคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมพยายามทำตามรูปแบบในหนังสือแบบเป๊ะๆมันก็ได้ประมาณนี้ถ้าจะให้ลัดไปกว่านี้ก็คงจะต้องใช้สูตรที่ ที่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 ไม่ใช่สูตรพวกนี้นะครับที่ไม่ใช่สูตรพวกนี้นะครับเพราะนั้นวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ